งั้นแหละแล้วก็เอาใส่ซองมาม่าไว้เอาใส่ซองมาม่าไว้ นะครับสองออมเล็ตทำเองนะครับทุกขั้นตอนทุกอย่างนั้นแหละ ถูกต้องค่ะ หักเข้าไป โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยเลยทิชชู่ด่วนทิชชู่ด่วนเลย
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับออมเล็ตนะครับเรามาอยู่ที่งานวัดวันลอยกระทงนะวันนี้เขามีครัวจิ๋วมาลงด้วยนะ รู้จักไหม ออมเล็ตยังไม่รู้เลยนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูนะว่าครัวจิ๋วมันเป็นยังไงนะครับผมโอ้โหงานวัดก็จะมีคนเยอะมากนะครับเพราะว่ามันเป็นวันลอยกระทงด้วยนะแต่ละคนก็จะมาลอยกระทงโอ้โหเราไปทำครัวจิ๋วก่อนออมเล็ตหิวข้าวไหมล่ะ ครัวจิ๋วมันกินได้จริงหรือเปล่าไปดูกันดีกว่าปะแล้วเราก็มาถึงร้านครัวจิ๋วแล้วนะครับโอ้โหแต่น่าจะคนเต็มนะ คนเต็มหรือเปล่าถามพี่เขาดิ ออมเล็ตอยากกินเมนูไหนนะมันมีมากมายเลยนะครับนะก็เป็นครัวจิ๋วที่แบบว่าสามารถทำเองได้จริงนะครับนี่ดูน้องๆเขาทำกันนะครับมีทั้งเมนูข้าวแล้วก็เมนูมาม่านะดูดิ นี่เห็นไหม อ้าวไปต่อคิวเลยจะเอาอันไหนเอาอันไหนเร็ว นี่ดิดูดิโอ้โห นี่ต้องจัดแล้วนี่ต้องจัดแล้ว มีเมนูอะไรบ้างเอาข้าวหรือมาม่าเอาเลย ออมเล็ตเอาข้าวหรือมาม่าดีคะ เอาเลยเอาข้าวหรือมาม่าดี
ฮะ
เอาข้าวหรือมาม่าดี
มาม่า
มาม่านะ อ่ะตอนนี้ออมเล็ตก็เลือกเป็นเซตมาม่านะครับที่ มีไข่ด้วยทำเองนะพ่อเอ็มไม่ช่วยนะ รู้ไหมคะ นี่เขาก็เตรียมให้เรานะครับแล้วเดี๋ยวเราหาที่นั่งดีๆนะแล้วก็ถ่ายคลิปดีกว่าว่าจะกินได้จริงหรือเปล่าฝีมือออมเล็ตนะครับผม
เยี่ยมมันสีม่วงเลยอ่ะ
ฝีมือออมเล็ตต้องอร่อยแน่ๆตอนนี้เขาก็เริ่มใส่น้ำแล้วครับแล้วก็จุดไฟให้ออมเล็ตนะ โอ้โหเป็นไฟจริงๆแล้วก็หม้อจริงๆด้วยนะครับผมนะครับเริ่มจากการตั้งไฟนะครับนี่ข้างล่างก็จะเป็นไฟจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วข้างบนก็จะมีหม้อแล้วก็น้ำออมเล็ตต้องปิดฝาหม้อก่อนนะลูกเพื่อให้น้ำมันเดือดนะคะ โอเค ตอนนี้นะครับผมก็มีไส้กรอกที่กินได้จริงหรือเปล่าเราควรจะต้มมันก่อนหรือเปล่าคะ ควรจะต้มมันก่อนนะเอาน้องเฌอเบ็ทมาขอชิมหน่อยสิ แล้วคราวนี้นะครับ
นี่ไข่อ่ะ
ไข่ยังไม่สุกครับไข่ยังไม่สุกเดี๋ยว
ไข่ยังเป็นน้ำอยู่
ตรงนั้นมีซอสมีเครื่องปรุงอะไรบ้างอะอันนั้นคืออะไรคะน้ำตาลนะครับแล้วก็มี
น้ำตาล
ซอสปรุงรสนะครับ
น้ำมันหอย
แล้วก็มีน้ำมันพืชนะครับผมแล้วก็มี
แล้วก็ม
ซีอสนะครับซอสปรุงรสต่างๆนะโอ้โหเดี๋ยวเรามารอให้น้ำมันเดือดก่อนนะอย่าเปิดบ่อยนะเปิดบ่อยมันจะไม่เดือดนะครับผม
อุ้ย
พี่เขาทำดิโอเป็นผัดกะเพราของจริงเลยครับผัดกะเพราไส้กรอกนะ แล้วพี่เขากำลังจะน่าจะกำลังไข่ดาวต่อแน่เลยเนี่ยเห็นไหมของเรายังไม่เสร็จเราก็แอบดูของคนอื่นไปก่อนนะครับผมนี่เขาใส่น้ำมันไปแล้ว โอ้ยเขาทอดไข่ดาวแล้วครับดู โอ้ยออมเล็ตอดใจไม่ไหวแล้วอ่ะ หิวแล้วนะออมเล็ต <laughs> โอ้เป็นที่ที่ถูกใจเด็กๆมากมายเลยนะครับนี่แล้วก็น้องคนนี้ก็รู้จักออมเล็ตด้วยนะ อ่ะลองเปิดดูซิเริ่มเดือดหรือยัง เอ้ยเริ่มมีไอ้น้ำแล้วปิดก่อนปิดก่อนยังไม่เดือดปิดก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูอะไรรู้ไหมออมเล็ตเราจะทำผัดมาม่า ผัดมาม่าคือเราจะไม่เอาน้ำเข้าใจไหม
อยากกินมาม่าต้มยำอ่ะ
มันไม่เผ็ดอะดิอันเนี้ยมันเป็นมาม่าเนี่ยมาม่าเด็กเนี่ยมาม่าช้างน้อยเนี่ยดูพี่เขาดาวไข่ดิเหมือนไข่ไก่ฟองใหญ่เลยอะ ดูดิแล้วเขาก็โปะกะเพราของพี่เขาเนี่ยกะเพราไส้กรอกอะโอ้โห น่ารักมากเลยขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับดูดิโอ้ โอ้ดูพี่เขาดิพี่เขาทำเก่งมากเลยนะดูเขาทอดไข่อีกใบหนึ่ง ถ้าเราทำไข่เจียวเราต้องตีไข่ให้มันเป็นรวมกันนะเข้าใจใช่ไหมแต่นี้เขาทำไข่ดาวไงไข่เดือดยังหอมเลย เดือดแล้วเดือดแล้วโอ้โหนี่ครับน้ำเดือดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเอามาม่าลงนะครับค่อยๆนะห้ามโดนหม้อนะถ้าโดนหม้อตอนนี้มือเราจะพองนะครับ
ตัว
ค่อยๆใส่เข้าไปครับอย่าเด็ดอย่าเด็ดค่อยๆใส่เข้าไป โอเคนะครับตอนนี้ใส่แล้วก็ปิดฝาครับกดลงไปหน่อยแล้วปิดฝา ปิดฝาไว้ก่อน โอเคแล้วก็รอให้มาม่ามันสุกนะครับโอ้ยออมเล็ตอย่าเล่นมีดนะมันคมหรือเปล่า
ชม
ลองหั่นไส้กรอกนี่หั่นได้หรือเปล่า ลองหั่นดูสิ เอาหั่นได้แต่มันก็ไม่ได้คมมากนะครับก็เหมาะสำหรับน้องๆหนูๆนะครับผมเอาตอนนี้เริ่มเดือดแล้วต้องเปิดแล้วต้องเปิดแล้วมันร้อนมันร้อน
กลัว
บอยมันเปิดให้ โอ้ยร้อนร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริงโอ้ยร้อนจริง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 เอา เดี๋ยวจะให้ออมเล็ตลงไข่นะครับผมตอกไม่ได้ลูกเอามีดเฉาะเอาทุบเอามีดด้านหลังทุบเอามีดทุบเลยลูกไม่ได้ไม่ได้เอามีดทุบดีกว่า ลองทุบดูลองทุบดู พอแล้วก็หักออกมา หักออกมา งั้นแหละแล้วก็เอาใส่ซองมาม่าไว้เอาใส่ซองมาม่าไว้ นะครับสองออมเล็ตทำเองนะครับทุกขั้นตอนอีกฟองนึงอีกฟองนึง ทุบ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 อย่างนั้นแหละ ถูกต้องค่ะ หักเข้าไป โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยเลยทิชชู่ด่วนทิชชู่ด่วนเลย โอ้โห ยังขาดประสบการณ์นะครับผมเช็ดเช็ดดีๆอย่าโอบเยอะเช็ดเช็ดอย่างนั้นแหละเช็ดเช็ดเช็ดเร็ว เกิดอุบัติเหตุแล้วครับเกิดอุบัติเหตุแล้วต่อไปจะเป็นการใส่ผงปรุงรสเข้าไปนะครับผม เลยก็ใส่ไปแล้วนะนี่ผงปรุงรสนะแล้วก็ใส่ไข่ค่ะใส่ไข่กับไส้กรอกเข้าไปให้หมดเลย ใส่เลย โอ้โหใส่ไส้กรอกด้วยให้หมดเลย เอาใส่เข้าไป ใส่หมดเลยแล้วคนนิดนึงคนหน่อยคนหน่อย คนหน่อยคนหน่อย
อย่าให้เหลือ
เอาคนหน่อย คนเบาๆคนเบาๆให้ไข่มันสุกค่อยคนให้ คนอย่างนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องใส่ซอสปรุงรสนิดนึงนะออมเล็ตไม่งั้นมันจะไม่อร่อยนะครับเพราะว่ามันจืดไปนะ นี่เราก็รอให้ไข่มันสุกนะ เอาซอสปรุงรสมา ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้น้ำมันพืช นี่ซอสปรุงรสใส่นิดเดียว
ใส่อันนี้ด้วยอ่ะชูก้า
น้ำตาลนิดนึง ใส่เข้าไป โอเค แล้วก็ใส่น้ำตาล
แล้วน้ำมันหอยอะคะ
น้ำมันหอยไม่ต้องใส่หรอกลูก ใส่น้ำตาลนิดเดียวพอโอเคแล้วก็คนอีกสักหน่อยนึง โคเลโคเลโคเล
คนเลคนเล
น่ากินยัง รอให้ไส้กรอกมันสุกนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะปิดฝาอีกรอบนึงนะทิ้งท้ายนะครับผม เฌอเบ็ทอย่าจับนะลูกมันร้อนนะคะให้น้องเฌอเบ็ทปิดฝาให้หน่อย ค่อยๆนะคะน้องเฌอเบ็ท เอาเลยจะปิดฝาให้นะ โอเค น้องเฌอเบ็ทจะปิดฝาให้พี่ออมเล็ตแล้วนะครับผม โอเคคราวนี้เราก็รอนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเทใส่ถ้วยนี้นะครับผมตอนนี้นะครับน่าจะสุกหรือยังลองเปิดสิ
ร้อนอ่ะ
เอ้ยอุ้ยอุ้ยลองเปิดสิ โอ้โหน่าจะอืดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาลงนะ เดี๋ยวเราจะดับไฟก่อนนะเพิ่งจะดับไฟโดยการเป่านะออมเล็ตก้มเป่าดิก้มเป่าดิ เป่าแรงๆทีเดียว ไม่ดับ ไม่ดับแล้วออมเล็ตคะเดี๋ยวเราจะต้องเอาผ้าเนี่ยจับหูนะเพราะว่าหูมันร้อนนะสองการสองแผ่น แล้วค่อยๆค่อยๆเอาหนาๆเอาหนาๆแล้วเดี๋ยวเราห่อนะ หนาๆกว่านี้ลูก แล้วก็จับตรงหูมันนะจับตรงหูนะครับเพิ่มจะสอน จับดีๆนะถ้าหกอดกินเลยนะคะ ลุกขึ้นก่อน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  ทำดีจับสองมือ ถ้าปล่อยคืออดกินเลยนะร้อนเลยนะเทมา เท เทเทคว่ำเท เทลงมา ได้กินแล้วเอาช้อนขูดออกมาเอาช้อนขูดออกมาลูกเสียดายช้อนขูดออกมามา เดี๋ยวแบ่งน้องเฌอเบ็ทกินด้วยเดี๋ยวให้น้องเฌอเบ็ทชิมว่าอร่อยหรือเปล่านะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฝีมือออมเล็ตนะครับผมเป็นมาม่านะไม่ใช่ข้าวนะครับ ร้อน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  เป็นไงบ้าง อร่อยไหมแบ่งน้องหน่อยแบ่งน้องหน่อย แบ่งน้องเฌอเบ็ทหน่อย เป่าด้วยเป่าเยอะเป่าเยอะ ให้น้องเฌอเบ็ทชิมว่าอร่อยจริงเปล่า อร่อยไหม โอ้ยอร่อยจริงๆด้วย โอเคก็เสร็จเป็นภารกิจนะครับ ครัวจิ๋วของออมเล็ตนะครับเด็กๆก็แบบมาชอบแล้วก็ทำกันเยอะมากเลยนะครับผมนี่ก็กินได้จริงๆนะเดี๋ยวขออนุญาตลุกแล้วกันนะครับผมตอนนี้เขาจุดพลุกันแล้วก็สนุกสนานกันนะครับผมนี่ออมเล็ตกลัวนะโอ้ยออมเล็ตกลัวเขาจุดพลุกันเนี่ยออมเล็ตกลัวอยู่เลย โอ้เขาจุดพลุกันเนี่ย โอ้ยพลุเล็กๆนะ พลุเล็กๆพลุเล็กๆหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วก็เสร็จภารกิจนะครับครัวจิ๋ว นะทุกคนก็สามารถกินได้นะครับเด็กๆก็อร่อยออมเล็ตก็ถือว่าได้ฝึกฝนไปในตัวด้วยนะครับคลิปนี้พ่อเอ็มขอตัดไว้แค่นี้แล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะอันนี้พี่น้องก็กินมาม่ากันอย่างอร่อยอร่อยอย่าขวางทางลูกไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับออมเล็ตบ๊ายบายค่ะเก่งมากค่ะ